น้องแม่ไปพันล้อรถเพื่อน แล้วไฟไม่พันจกรถไว้ให้ดีก่อนละพันเอาล้อรถเองคน รถเองไหนเราน้องมันยานไปพันเอาล้อรถคันหลังเรา
แลตะลูกคนแรกหัวปีนี่ ออร่อนัด เห็นว่าได้เป็นดาวมหาลัย
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ สีเหยเป็นลูกที่อยากจบชั้นป หก โรงเรียนบ้านไหยี แม่ขายไร่ไถนาส่งสีเข้ามาเรียนมหาลัย
พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวัน สีเฮ้ยก็ทำตัวออรอ สีเรียกรุ่นที่สองกับเบลอนัด คนน้องนี่ก็มีเป็นพวง สี่อิบ
เป็นพวงไง
ก็มันมีตั้งสิบ
ใช้หนี้ไม่ทันอยู่เนี่ยค่ะคุณพ่อ
เออเนี่ย แต่ละคนก็ไม่ได้เรื่องสักคน
เอาที่ไอ้ต่ำปื้อลูกเล่าวันนั้น
ทำไมแล
เละเหี้ยวไปหมดตาก็เหี้ยวปากก็เหี้ยวเหี้ยวก็ให้ ได้ เกินนะ